ว่าสารพัดข่อยมีปัญหากับไอ้นี่อยู่
ปัญหาอันใด
ปัญหาอหย่าง
เลี้ยงนามสกุลข่อยนี่ล่ะ
อืม
เนี่ย
มันสิมาหยุ่งมันยันเอาฟู่บ่ฟู่มาเลี้ยงของกู
เอา
เอาเกียร์สำนีมันก็สิมีปัญหาฉันบอก
มีแล้วอยากจะทราบว่า
ปัญหาหยัง
อะไร
นมกูมีกี่อัน
อืมอืม
โอ้ย
โอ้ยถามก็ดีก็ถาม
เอาคันตอบได้ตอบ
คนก็ต้องมีนมสองอัน
ผิด
มีกี่อัน
มีเป็นพัน
โอ้ โอ้
นมยาวกว่าจนพันกันได้ กูถามมึงแน่
ถามไปยัง
มันยาวกูเบาอยู่กับมึงอะนะ เขาก็ตีปะว่ามึงบอก
บ่ทงบ่ถามเรื่องสุขภาพสักคำยังทำได้
วันสุดท้ายจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
โอ้ย
โอ้ย
อีสวนยาง
อยู่คนละมุมยังไปนั่นเขาอยู่
คนอย่างครับ
โอ้ย
ก็เล่าเรื่องM150ท็อปไลน์ไดมอนด์นั่นเป็นหยัง
เออ
บ่เดี๋ยวจะถามอีเจิ้นก็ได้นักสัน
ถามมาอย่าง
อีเจิ้น
ยัง
อันก่อนกูจะถามปัญหามึงกูจะถามว่ามึงชอบเล่นฟุตบอลชอบเตะบอลบ่
ชอบฉันนี่แหละมือชุด
อืม
มึงเนี่ย
กองหน้านะคะกองหน้านะคะ
เออ
อืม
ถ้างานมึงฟังปัญหา มึงว่าสนามฟุตบอลนี่ทำไมเขาถึงชอบปลูกหญ้า
อืม
อ้าวก็เวลานักฟุตบอลล้มมันถึงไม่เจ็บ
อืม
ไม่ใช่
เอาทำไมถึงชอบปลูกอ่ะ
ถ้าปลูกต้นมะพร้าวมันจะเลี้ยงบอลยาก
โอ้ยเอาตาเจ้าของเนาะ
เอามึงว่าโกฟุตบอลนี่ทำไมเขาถึงใส่ตาข่ายไว้ทางหลัง
อ้าวก็เวลานักฟุตบอลเตะเข้าไปเนี่ยจะได้รู้ว่าลูกเข้าไม่เข้าไง
แล้วมันก็ไม่ไปไกลด้วย
ไม่ใช่
เป็นยังล่ะ
ไม่ใช่
เป็นยังล่ะฮะเนี่ย
ถ้าเอาผ้าม่านมาใส่มันจะเป็นโรงแรม
วะ
ที่แม่นมึงถนัดเนาะโรงแรมนี่
ถนัดเนาะ
ให้ถามเนสัน
เนาะ
ไม่ถามอะไร
พยัญชนะไทยมีกี่ตัว
โอ้ยเด็กน้อยๆก็ตอบได้
ตอบมา
อืม
44 ตัว
44 ตัวแล้วมีตัวไหนโง่ที่สุด
งองู
ผิด
เอา
ทำไมว่างองู
ก็เวลาเขียนคำว่างูมันก็ใช้งองูเลยเนาะสะกด
ผิดไม่ใช่งองู
แล้วตัวไหนที่
ตัวไหน
กอไก่และทอทงโง่
มันโง่
อ้าว
คือว่ามันโง่อยู่
เพราะมันไม่มีหัว
เออขนาดคนบ่มีหัวก็ยังโง่เนาะ
โอ้
แมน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 
เจิญ
จ้า
ขอถามคืนแน่
เอาถามมาค่ะ
พยัญชนะไทยตัวไหนที่ฉลาดที่สุด
ฉลาดที่สุดสงสัยก็จะเป็นสอเสือ
ไม่ถูก
เอา
สอชิงสอชิง
สอชิงก็ไม่ถูก
ตัวไหนที่ฉลาดที่สุด
หอหีบ
ทำไมถึงว่าหอหีบ
เพราะว่ามันมีสองหัว
แหลมเอ้ย แล้วพยัญชนะไทยตัวไหนที่คือลิงที่สุด
มันมีด้วยกันสองตัว
เอามันมีตัวไหนบึก
ต่อเต่ากับปอปลา
เอ๊ะทำไมถึงว่าต่อเต่าปอปลา
เพราะว่ามันย่อมาด้วยกัน
มันย่อว่า
เตะปาก
ว้าว ตัวไหนนะ
ตอปอ
ตอบ
ปอปอ
ตอปอแปลว่า
ตอบ เตะปาก
แล้วออกแปลว่าอะไร
อกองค์การบริหารส่วนจังหวัดวัดบางปิ้ง
โอ้ยโอ้บ้า
โอ้ย นี่ปอบมันก็กระแปะกว่าสิบตัวเด็ดนะออกก็แปลว่าองค์การอาหารและยาคลังอากาศ
โอ้ยไม่ถูกสักคนเลย
เนี่ย
อะไร
ออกแปลว่าอะไร
ออกแปลว่าออก
ว้า
อีดีนี่วะ ออกแปลว่าออก
กูไม่ใช่ย่อนะกูไม่ได้ย่อนะ
โอ้ยมึงสะกดใส่กันด้วยล่ะเพื่อน เดี๋ยวกูถามมึงเนี่ยกูไม่ยอมหรอก
เอาถาม
มีหมาหนึ่งตัว
หมาหนึ่งตัว
สุนัขหนึ่งตัว กินข้าวในชามใช้เวลา10 นาทีข้าวในชามหมด แล้วหมาสองตัวจะใช้เวลาเท่าไหร่
ถามโง่โง่มันต้องใช้เวลา5 นาที
ใช่
แบ่งกันตัวละ5
เสียใจ
อ้าว
หลายว่าหัน
มันใช้เวลาเท่าไหร่
20 นาทีขึ้น
ทำไมถึงใช้เวลานาน
น่าแล้วว่ากินง่ายแล้วกัดกันก็หันแล้ว กูไม่เคยเห็นหมาตัวใดเอิญกันเด้อมามาเอาพุ่นละเครื่องเอาพุ่นละเครื่องมา เห็นตัว
เศร้าแน่
มันบ่เห็นจังซี่
โอ้
โอ้ไหล
เอายายจืดบาบาสารพันไข่เลือดออก
โรคภัยมีมากหลายอัน
โอ้ย อีปอบจืดเมือง
อะไร
มึงว่าให้มันสูงสูงกว่านี้ไม่ได้นี่เด่น
ว่าสูงสูงหน่อย
ได้เลย
อ้าวไปไหน
ไปยังเดี๋ยวจะขึ้นไปยังหัน
เอาว่าสูงสูงอ่ะนี่
โอ้ยเขาบอกใครว่าเสียงสูง
ปอบตัวนั้นก็บอกว่าเสียงสูงเด้
โอ้ยอีนักเล่นไง
มันหาตกมาตายสิได้ว่านะบูบ่
เอาไง
นักเล่นบ่คือบ้านคือเมืองมันเคยมีเจียวนมขัดหลัง
หาไงอ่ะ
นั่งลง ว่าสารพันไข่เลือดออก
เสียงสูงป่ะ
เออ
โลกไฟ มีมาก
โอ้ยกูสมแขวกูได้
คันว่าสูงก็สูงอาจจะกูแสบดาก
เอาพอดีให้มูวาน้ำใด
โลกภัยมีมากหลายอันตรายมากับน้ำมีน้ำ
ค้างในทั่วในสางก็โป กะลา ให้ความทีม
อืม
แม่นว่าดูน้ำอย่างรถความให้หมดอย่าให้มี
เป็นอย่างจังให้ควมมาควมทำไม ควมทำไม
นายคนมีปัญหาเด้
มีคนถาม
ถามเนาะ
ยุงลายสิมาไข่มันสิกลายเป็นแมงงองแงง
แมงงองแงงนี่มันคืออะไรอะ
กูตอบได้มันคือเงียป้ากับ
น่ะ
โอ้ย
ใช่ไหมน่ะ
แม่เนาะแม่เหนียวป้ากัด
บ่ แม่นเงียปากาดสิบอกชัดๆมันคือลูกยุงลาย
ยุงหลายมันเป็นโตจังใดมันโตใหญ่ซ้ำโตสร้างบ่
บอตัวง่ายกาดผู้ได้สิเป็นใครและเลียละออก
ไข้เลือดออกนี่มันออกมองใดยง
กูตอบได้มันออกจากมองนี่ ซอหาแม่มึงทีซอละซอซอละซอกูละรำคาญเว้ย
สมสมนำนะ ซอนั่นซอนี่เขา
มึงเห็นว่ามึงใครเลือดออกอ่ะ บอกพอมึงได้บัดเนี่ย
เออต่อไปนี่กูจะจำใส่ใจกูจนวันตายพุ่นละกูจะไปสอกไปถามใครอีกจักทีนี่
เจ้าโมหูอีหลีติยาย
บ่
ไข้เลือดออกหรือขั้นเจ้าโมหูต้องไปถามองค์การอนามัยหรือไปถามอสมตามหมู่บ้าน ถามพ่อเยชลีเนี่ยพ่อเยชลีเป็นอสมอยู่ อนามัยตำบลหนองไผ่มันใกล้เมืองอุดร
บ่ กูว่าถามผู้ใดทั้งนั้นแหละ
ถาม บ่ถามเลยบ่
บ่
บ่จากหูเลย
บ่
เออเอา
เดี๋ยวมันจะออกมองหันอีกแหละ
นี่เออมันยานมันยาน
บัดนี้มาว่าสารพันแนะนำตัวซื้อไผซื้อมันว่าไผว่ามัน
จ้า
ให้ไผเป็นผู้ขึ้น
พูดนะผู้หัวหยองๆเลี้ยงๆหนากอกวอกขุมตาดำๆนั่นเบื้องหน้าแล้วไปแต่ขืนเก่งอยู่
ขึ้นหยังละเว้าดีๆเด้อปากไว้แต่กินฉี่เด้อ
โอ้
<laughs> ขืนสารพัด
เออ
โอ้ยมึงจะว่ามันขึ้นมะพร้าวก็ว่ารถน่าเจิด
บ่กล้าว่าแล้วสิว่าข่อย
ขึ้นบักพร้าว ขึ้นมาล่างหน้าพ่อมึงติบักพร้าว
เอามึงก็วางใช่แหลม
หลายเที่ย
พระชันมึงก็ขึ้นมาจากหาลูกด้วยแหลมเด้อ
ขึ้นมาอย่างหลายแท้
เอามาเผื่อพ่อมึงด่า
เอ้ยพ่อก็ตายได้3 ปีแล้วยังแต่จะทำบุญ
เอ้า พ่อตายอ่ะ
โอ้ยยุกไก่ปานไหนงั้นไปโมน้ำมันอยู่
ถามผู้ซื้อว่าพ่อเราตายบ่สันดอก
เดี๋ยวก็
ตายคือกันนั่นล่ะก็พ่อมึง
เอาละ
อยู่ซื่อ
ต่างคนต่างตายเบิดทุกคนเลยล่ะเป็นกระพ้าเบิดทุกคนเลยล่ะ
จังไรเจ้าของก็ตายตัว
เอาว่าเจ้าเนี่ยเป็นผู้พาหมูว่า
ว่า
เออ
เอาว่าก็ตั้งตัวตัวตั้งเตรียมเนี่ยเตรียมตัวตัว
เออ
เอาตั้งใจว่านะเม่
นะโม
อุ้ยนะเม่พะนะกูว่ามันรถ
โอ้ท่านี่แม่มาคือลิงสิสดน้ำฮอนแต่เนาะ
โทษหาพ่อมึงตีลำห้อน
เอา
น้ำแข็งอยู่ไกลไปได้เขาก็ไปย่างไปซื้อ
เอาละว่าจะพิษกันไหม
ชีวิตกัน
ที่โทษเทศยัง
ว่ามันแกงมากระเบา
หมดสมัยแล้วล่ะนะมาตัดโส
นั่น
โอ้ย
นะโมตัสสะ
อันเดียวกันละนะโมตัสสะลาภะคะวะโต
โอ้
อะระหะโตหกโตเกโตแปดโต
คือหลายตัวเธออยู่เนี่ย
น้อยโตมันที่คู่กันจีมันมาหลายคน
โอ้ย เอา
บัดนี้จากได้ก้าวเป็นเรื่องเล่าให้เพิ่นฟัง
จะรู้ว่าพยานจากคนดังมาร่วมกันจากคนดังมาร่วมกัน
คนที่หนึ่งสื่อแหลมทองพวกพี่น้องเบิ่งให้ดี
คือลิง
มาเบื่ออีนี่แท้นอน นอน อยู่เสียงอีสานมา30 ปีแต่ว่าบ่มีขี่ซีกีแต่ว่าบ่มีขี่ซีกี
เขียดแห้ง
เฉียดแห้งจนบ่มีขี่สีกี แม่นตีมึงมีเมียหลายไปเล่นใต้แต่บังไฟ
ดวงมือมันบ่ให้มันชิบหายมึงหูบ่ มึงหูบ่ มึงหูบ่
อดเด้ออดเด้อใจ อดเด้อใจ อดเด้อใจ
บ้านกูสิยาน
สิไป สิไปใส่
กูสิไปละ
เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่
เอาสาย
สองจ้า สองจ้า
พี่น้องเคยเห็นโบลิ่งขึ้นคู่มวย เอาผู้ต่อมาปะผู้ที่สอง
มึงถีบกูให้หยังแหลม
นั่นพูดพี่ ขึ้นเจ้าหันแล้ว
คนที่สองโดนเตะปาก
ซื้อจากของนั่นแหม่
ให้ว่าซื้อดิ
คนที่สองตามตลอดชื่อคำมอดพรคุณเดชพี่น้องโปรดสังเกตนะข่าวพิเศษนี่นะคือคำมอดข่าวพิเศษคือคำมอด
โอ้ยฝ่าสักบ่พาปากมันเนาะ เลี้ยวไปว่ามันแม่งครับ ข่าวพิเศษคือคำหมอข่าวพิเศษปะนะ
เอาอีปอบเดี๋ยวมึงจะอิจฉาอะไรกูเดี๋ยวนี้
เนี่ย
กูจะว่ายังไงกับช่างกูไม่ได้ไม่อยู่น้ำกู
โอ้เอาพันอ่ะแม่ใหญ่ยง คนที่สาม
เอาเย่ง
แม่ใหญ่ยงคนที่สามพี่น้องมาถามว่าเป็นจังใด แม่ใหญ่ยงตอบไวๆไข่มืดปิงบ่ได้
ไม่หยังเนาะ
จังแมนคอยเหลือใจเห็นของใหญ่ ว่าได้ จังแมนคอยเหลือใจเห็นของใหญ่บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
จะได้ตูดเนาะ
เป็นอย่างละอีพี่จางคอย
ลามงนะคุณเหยียบข้อมนี้ มึงอย่ามาลามกนะ
โอ้ย
เป็นอย่างละอีพี่จังคอยบ่ได้
แหลมเอ้ยมึงหูบ่หมอบอกว่าใส่บอดี ใส่บอดี ใส่บอดี
ใส่บ่ดีบ่ได้
ก็ยังบอกแล้วว่ามือบันทึกหามเว้าเรื่องลามก น่าเกลียด
ขอโทษ บ่อยากอ้ำอึ้ง
จืด จืด ไปอยู่ไฟบางหันก็มี
คือหยัง
เอา นั่งลง
ว่ามันผีในหนัง
มันมีมารยาทจักคนเลยเหรอ
เออ ว่า
แม่น
คนที่สี่มีความ
เดี๋ยว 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 ไล่หยัง
ไล่แมงวัน
แมงวันมาหยัง
มันมาตอมมารยาท มีมารยาทหลาย
คนที่สี่มีความหมาย คือปะฟอนไม่ได้เพลิน
โอ้ย กูเกลียดปากอีปอบนี่เด้อ
เพลงดาคือสอนมันต้องทน มือเข้มเข้ม
บ่เข้มอย่างนี้มันแกะขี้ดังมาใส่
ขี้ดังมาสั่น กูว่ามันหัวบักหอยจูบ เพลงดาคนสอนมันต้องถอน มันต้องถอน มันเป็นละงึกงักงัก มันเป็นละงึกงักงัก เป็นเกยเป็นกะอาก มันเป็นละสลงเสียงเลง มันเป็นละสลงเสียงเลง เป็นมะรงแล้วก็เป็นมะเร็ง อุ้ย กูวางสิ
สิพาหมู่ไปตาย
กูบ่เอาเด้อมะเร็ง
บ่เป็นดอกมะเร็งนั่น
มึงว่าซะเถิด
เจ้าว่า
คนที่ไหน
คนที่ห้า
คนที่ห้า บ้ากว่าหมู่ ไผกะฮู้ผู้บ่าวกินแมว คนขอฟังแซวแซวละผู้บ่าวกินแมว ราคาเดเพบวีลีลาวดีตูนฮาน
ห่วย
ลูกเขยเทวดา อยากจะเป็นเจ้าของโรงสี นักเลงหมาน้อย ในใจอยากได้เหมือนบ้าน
เศร้า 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 เศร้า
กระเทยชนบท
เศร้าเว้ย
มีแต่เพลงค่อยได้นั่น
โอ้
ไล่ชื่อเพลงผู้อื่นนำแน่
เอาซ่อนตัว ไผสิว่าเพลงผู้อื่นม่วนเนาะ
โอ้ย
อีปอบมึงเอ้ย มึงจะว่าแต่เพลงมึงนี่เพราะอยู่คนเดียวเนาะ
ม่วนเลยเพลงข่อย
เออ เพลงกูก็เพราะเด้อเฮ้ย
เพลงหยัง เพลงเจ้าเพลงม่วน
อ้าว เพลงวิ่งว่าวนั่นเด้ พี่น้องขออยู่นี่ จะร้องให้ฟังอยู่จักหน่อย
วิ่งว่าว
โอ้ พี่น้องเอ้ย ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศ ที่ทำให้ผมได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานด้วยผลงานเพลงวิ่งว่าว ไปเข้าเฝ้ารับรางวัลมาแล้ว พร้อมกับมันต้องถอนอีนางฝ้ายค่ะ
พี่น้องอย่าลืมนะครับ ต้องของแท้ของจริงด้วยนะครับ จากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
จ้า